สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบอีกแล้วนะคะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องตัวเราพืชและสัตว์กันนะคะ วันนี้นะคะก็ยังพบกับคุณครูนิสารักษ์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสัตว์นะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าสัตว์เนี่ยมีอวัยวะหรือโครงสร้างภายนอกเหมือนกับคนและพืชหรือไม่นะคะ ไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาดูที่โครงสร้างภายนอกของสัตว์กันนะคะ หากสังเกตรอบๆตัวเราเนี่ยจะพบสัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่ใช่ไหมคะ ซึ่งสัตว์ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีส่วนประกอบของร่างกายคล้ายกับคนเลยนะคะ โดยโครงสร้างภายนอกของสัตว์ต่างๆเนี่ยจะมีลักษณะและหน้าที่แตกต่างกันไป เพื่อให้เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตในสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งก็เหมือนคนใช่ไหมคะ คนเนี่ยก็จะมีอวัยวะภายนอกนะคะ ที่มีหน้าที่แตกต่างกันไป เพื่อนำไปใช้ประโยชน์นะคะ ในการดำรงชีวิตนะคะ สัตว์ก็เช่นเดียวกันค่ะ อ่ามาดูนะคะ สัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมีโครงสร้างภายนอกแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร นักเรียนลองคิดคำตอบไว้ในใจดูนะคะ ว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมีโครงสร้างเหมือนกันหรือไม่ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูก็จะมีกิจกรรมมาให้นักเรียนลองทำนะคะ ก็คือกิจกรรมลองทำดูนะคะ ให้นักเรียนนะคะ โยงเส้นจับคู่ภาพอวัยวะของสัตว์นะคะ กับชื่ออวัยวะให้สัมพันธ์กันนะคะอ่ะมาดูภาพแรก เป็นอะไรเอ่ย นักเรียนรู้จักไหมคะเนี่ย นักเรียนคิดว่ามันคือสิ่งมีชีวิตชนิดใดคะ ปลาใช่ไหมคะ อ่า ต่อมา เป็นรูปอะไรคะเนี่ย ขาใช่ไหมคะ เป็นขาของสัตว์ชนิดหนึ่ง รูปร่างลักษณะคล้ายๆกับม้าใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ ภาพที่สาม เป็นภาพของอะไรคะ เหมือนปีกนกใช่ไหมคะ อ่า ภาพสุดท้ายภาพที่สี่ เป็นรูปของอะไรคะ ปากนะคะ ปาก คราวนี้มาดูที่คำนะคะ ชื่ออวัยวะมีอะไรบ้าง มีคำว่าขาและเท้า ปีก ครีบ แล้วก็ปากนะคะ นักเรียนลองโยงเส้นจับคู่ดูสิคะ ภาพที่หนึ่งคืออะไรคะ อ่า ครีบใช่ไหมคะ เป็นครีบของปลา ภาพที่สองค่ะ ขาและเท้านะคะ ภาพที่สามค่ะ ปีกนะคะ ภาพที่สี่ ภาพสุดท้ายก็คือ ปากนั่นเองนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะนักเรียน อ่ะ คราวนี้นะคะ เรามาดูโครงสร้างภายนอกกัน ว่าคนและสัตว์เนี่ยจะมีโครงสร้างภายนอกที่เหมือนและแตกต่างกันอย่างไรนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าสัตว์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกับคนและพืชเนาะ โครงสร้างภายนอกของสัตว์เนี่ย ที่ประกอบไปด้วยส่วนต่างๆ เราก็จะเรียกว่าอวัยวะเหมือนกันนะคะ อย่างคนนะคะมีอวัยวะก็คือมีตาใช่ไหมคะ ในภาพนี้สัตว์ก็คือสุนัข สุนัขมีตาไหมลูก อ่า มีตาใช่ไหมคะ ต่อมาคนมี หูนะคะ มีอะไรอีก จมูก ปากนะคะ แล้วก็ขาและเท้า สุนัขมีเหมือนกันไหมคะ อ่า มีตา หู จมูก ปากนะคะ แล้วก็มีขาและเท้าเหมือนกันนะคะ นักเรียนลองเปรียบเทียบดูนะคะ คนกับสัตว์นะคะ เป็นไงคะ มีอวัยวะที่เหมือนกันไหมคะ อ่า มีอวัยวะเหมือนกันนะคะ อาจจะมีรูปร่างลักษณะที่ แตกต่างกันไป แต่ว่ามีอวัยวะภายนอกที่ใช้ เหมือนกันนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ โครงสร้างภายนอกของสัตว์นะคะ หูใช้สำหรับฟังเสียงต่างๆ ถูกไหม อ่า จมูกใช้สำหรับหายใจและดมกลิ่นนะคะ ส่วนตาก็ใช้มองดูสิ่งต่างๆ ปากใช้สำหรับกินอาหารและส่งเสียงร้อง ถูกไหม ต่อมาผิวหนังของเขาเนี่ยก็ใช้ปกคลุมและปกป้องร่างกายนะคะ ขาและเท้าใช้สำหรับการเคลื่อนที่และรับน้ำหนักตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นอวัยวะภายนอกหรือโครงสร้างภายนอกของสัตว์นะคะ ที่เรามองเห็นได้นะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ สัตว์รอบตัวเราเนี่ยมีอยู่มากมายหลากหลายชนิดเลยใช่ไหมคะ สัตว์แต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีอวัยวะภายนอกที่มีลักษณะและหน้าที่ทำไมลูกแตกต่างกันนะคะ เพื่อให้เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตนะคะ ในแหล่งที่อยู่อาศัยที่มันแตกต่างกันไป เช่น สัตว์ที่อาศัยอยู่บนบกก็จะใช้อะไรคะ ขาและเท้านะคะสำหรับการเคลื่อนที่นะคะ ส่วนสัตว์บางชนิดไม่มีขา อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นงู ไส้เดือนนะคะ จึงเคลื่อนที่ด้วยการทำไมคะ ใช้กล้ามเนื้อลำตัวนะคะ ส่วนนก อ่ะนกเป็นสัตว์ปีกใช่ไหมคะ นกก็จะใช้ปีกในการบินไปมาในอากาศใช่ไหมคะ ช้าง ช้างเป็นสัตว์บกเนาะ ช้างมีงวงนะคะ ใช้ในการหายใจและก็หยิบจับสิ่งของต่างๆนะคะ ต่อมาเต่า เต่ามีกระดอง เพื่อทำไมคะ ใช้ปกป้องร่างกายของเขานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเสือ เสือก็อาศัยอยู่บนอะไรลูกบนบก เขาก็ใช้ขาและเท้าในการเคลื่อนที่บนบก ส่วนปลาทำไมคะ ใช้ครีบนะคะ แล้วก็หางในการทรงตัว แล้วก็ว่ายน้ำ เพราะเขาอาศัยอยู่ในน้ำนะคะ หรืออาจจะเป็นลิงนะคะ ลิงก็ใช้อะไรลูก ใช้เท้าและหางช่วยในการเคลื่อนที่ปีนป่ายต้นไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอวัยวะเฉพาะตัวของสัตว์แต่ละชนิดใช่ไหมคะ ที่ทำไมลูกใช้ในการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่ที่มันทำไมคะ แตกต่างกันไปนะคะ แตกต่างกันไปอ่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ วิดีโอก็จบลงแล้วนะคะ ไหนลองมาช่วยคุณครูสรุปสิคะว่าสิ่งมีชีวิตมนุษย์และสัตว์เนี่ยมีอวัยวะภายนอกหรือโครงสร้างภายนอกแตกต่างกันหรือเปล่าคะอ่ะมีเหมือนกันแต่ลักษณะทำไมคะอาจจะแตกต่างกันไปนะคะ ไว้ใช้สำหรับการดำรงชีวิตนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะครูขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมหมั่นทบทวนความรู้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ